สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
รัฐบาลซูดานออกแถลงการณ์โดยระบุว่ามีรัฐได้รับผลกระทบทั้งหมด 10 รัฐ จากน้ำท่วมหนักในพื้นที่ทางตอนเหนือและภาคตะวันออกของประเทศ ตั้งแต่เมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งขณะนี้จำนวนครอบครัวซึ่งได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาติในครั้งนี้ เพิ่มขึ้นอย่างน้อยราว 30,000 ครัวเรือน และมีผู้เดือดร้อนเพิ่มขึ้นเป็นอย่างน้อยนับแสนคน แม้ซูดานจะเผชิญกับน้ำท่วมทุกปี แต่สถานการณ์ปีนี้เลวร้ายมากขึ้น เนื่องจากประชาชนต้องถูกอพยพพลัดถิ่นไปอยู่อาศัยในพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วม นอกจากนี้ฝนที่ตกหนักเมื่อช่วงวันที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมา ส่งผลให้น้ำท่วมพื้นที่ในเขตอาบาดทางตอนเหนือของเมืองพอร์ตซูดาน และทำให้เขื่อนอาบาดไม่สามารถรองรับปริมาณมวลน้ำมหาศาลได้ จนเป็นเหตุให้เขื่อนดังกล่าวแตก และมวลน้ำมหาศาลไหลทะลักเข้าท่วมหมู่บ้านกว่า 20 หมู่บ้านในเวลาอันรวดเร็ว และกวาดทั้งหมู่บ้านไปกับน้ำ โดยอาสาสมัครในพื้นที่ได้เปิดเผยว่าได้พบกับผู้เสียชีวิตแล้วนับร้อยคน ขณะที่การค้นหาผู้สูญหายอีกอย่างน้อยราวกว่า 200 กว่าคน ยังคงดำเนินการต่อไปอย่างต่อเนื่อง ท่ามกลางการรายงานว่าสัญญาณมือถือในขณะนี้ล่ม อย่างไรก็ตามนอกจากน้ำท่วมแล้วประเทศซูดานยังเผชิญกับการระบาดของอหิวาตกโรคซึ่งองค์การอนามัยโลกหรือ WHO รายงานว่ามีผู้ป่วยสะสมอย่างน้อย 11,327 คน และมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 316 คน นับตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2566 นายไฮชาม อิบราฮิม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขอธิบายว่า ซึ่งการระบาดของโรคนั้นมีสาเหตุมาจากสภาพภูมิอากาศและการปนเปื้อนของน้ำอีกด้วย